สวัสดีครับ พี่ๆนะฮะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาและการยิงปลาทุกๆท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ธนกรคนชอบยิงปลาครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆนะมาเข้าหมายกัน ทุลักทุเลครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูลุ้นปลาดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะ ได้ปลาไป แกงไปกินไหมครับ ไปกันเลยครับ
สองตัวนี้ตู้นอนนะเนี่ย ยังไงด้วย เดินนี่ยังไม่ลงเดินอีกอะ
อ้าว ไปข้างนู้นดิ
ข้างไหนแล้ว
หน้าฝั่งนู้นน่ะ หน้าข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ เออ เออ ดูทางเลยครับ
เอามาละ
ตีเป็นเซียนเลยนะ
เนี่ยตบน้ำดังจะตาย ถูก
นี่อันนี้เซียนโต้งครับเซียนโต้งตี วัดเบส นั่นนะบอกแล้วครับ อาจารย์ต๋องหนองก็ดีครับ
รู้เรื่องครับ
ขึ้นบนยอดไม้ไปแล้วครับอาจารย์ต๋อง อาจารย์ต๋องครับ
ใช่
นี่ขึ้นไปยอดแล้ว
คุย
ไม่ไปคอกอะ คอกไอ้ตัว
เรียบร้อยครับ
ผ่านไปเรียบร้อยครับ
เวยตีอย่างเงี้ย มันก็น่าพันแล้ว
จะหลุดแล้ว อีกที อีกที
เฮ้ยหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
ให้จะต้องเกี่ยวมาหายตีเงี้ย
ฝีมืออาจารย์ต๋องครับ
ไอ้หลงลงน้ำ
เฮ้ยเอา
เรียบร้อยครับบัตโด
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อุ้ยป่าอะไรวะ
ไอ้โดนะ
ไม่ใช่ครับ
ไอ้โด ไอ้หลงเดี๋ยวนั่นน่ะ
เฮ้ยมึงใจเย็นๆดิกูทำให้
ไม่มัวแต่จับ
ตีเกี่ยวโดน เดี๋ยว
มัวแต่จับไอ้นั้นไม่ทัน
เฮ้ยหลงเก่งว่ะ
เว้ยตีอย่างเงี้ยชิบหายมีเท่าไรก็ชิบหายหมดอะมึงอะ ตีมาอีกทีเดียว
ไม่เอาแล้วไปไกลนะ
มึงก็ตีเฉียงไปนู่นดิ
หายมึงดูดิเซียนนั่นล่วงเต็มไปหมดน่ะ
โอ้โหมึง skipping เป็นไหม
เอามาไหมเอามา
ก็นั่นแหละ skipping อะ
ปิ้ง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  เดี๋ยวต้องเตรียมกันโอ้โห ขึ้นตัวใหญ่ปะ
ดูนะครับตอนนี้เซียนป๊อตก็จะยิงปลาชะโดแล้วนะครับ แล้วมาพบกับเซียนตองแต่งแห่งหนองกระดีนะครับนี่ แห่งหนองก็ดีครับได้ตีติดเสาไฟไปแล้วครับนู่นหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยไปแล้ว
ติดเฮียอะไรนะ
นี่ครับดูจำหน้ามันไว้คนนี้นี่แหละครับหมายเด็ดครับหมายนี้ผีจะหลอกครับ
เมื่อกี้ขึ้นตัวเบลอเลย
โอ้แล้วมันจะดึงมาไหมเนี่ยน้ำมันไหล
เร็วๆไปใหญ่แล้วไปโจนน้ำไหลไปแล้วไอ้เบิร์ดตกน้ำ
มันยังอยู่หรือเปล่า
อยู่ไม่ได้เลย ทั้งกออ่ะ
โอ้ไม่ถึงวะ
กอนี้เหรอ
ขอไหนขอนู่น
กอนี้ กอนี้เห็นเยอะอยู่นะ
ไหน
กอนี้เนี่ย มันเป็นน้ำวนนะมันวนอยู่ตรงนู้นนะตะบะนะ ดูมันวนเล่นกันอยู่นั่นแหละ ตบอะ เปิดบานนะเนาะไอ้หลงเมื่อกี้ตัวเบลอเวลาแกไม่ยิงวะ
มัวแต่จับกล้อง
กระโดดหนีได้ไหมต้องมันกระโดดหนี บอกแกยิงมาดิ
โอเคครับพี่เบนนะครับ <coughs> สำหรับตอนนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราลองมานั่งยิงบนสะพานดูกันบ้างนะครับเห็นเขาว่ามีปลาชะโดเยอะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า มันจะมีตัวลอยหรือเปล่าครับ โอเคครับไปชมกันดีกว่าครับ ต้องขอโทษพี่ๆนาๆด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ <coughs> กล้องติดหมวกมันหักลงไปครับผมเลยต้องมา ตั้งขาตั้งแทนนะ
โดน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  โอ้โห เรียบร้อย ยอดไปเลยครับโอ้โหเจอแล้ว นี่ไงครับ พี่นานะ ที่สุด ก็เจอจนได้ฮะ ครับ สุดยอดมากครับ ชะโด โอเคครับ พี่ๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ชะโดไซส์ประมาณ เกือบโลหรือประมาณโลนึงได้ครับ กระชังปลาเข้าไปข้างในฮะ เราคงต้องไว้อย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าคนที่มาด้วยกันเขาเอากระชังไปเราก็ไว้ตรงอย่างนี้ก่อนดีกว่า โอเคไปลุ้นกันต่อครับ ว่าจะมีตัวอีกไหมครับ หลังจากที่ตามหามานานนะ ไซส์ไม่ใหญ่ครับแต่ก็ยังน้อยก็ยังได้หนึ่งแต้มครับ โอเค ลุ้นกันต่อครับเผื่อจะเจอ ตัวใหญ่ๆครับ ไปครับ ถ้าเข้าไปข้างในเห็นไอ้คนที่ตกปลาที่ขี่เวฟขาวๆบอกมันมาเอาปลาชะโดไปด้วยเดี๋ยวมันจะตายเอาเถอะ
ครับครับ
ครับฝากหน่อยนะลุง
อ๋อ ขี่เวฟขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับไอ้อ้วนๆนะ
ครับครับ ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
วันนี้กล้องติดหน้าผากชำรุดครับ ก็เลยต้องมาตั้งกล้องแบบนี้ครับพี่ๆนะ แล้วก็ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มลุ้นกันครับว่าจะมี อีกแต้มนึงหรือเปล่าฮะ
ได้หนึ่งที่
ยิงไม่ทันเมื่อกี้ตัว
โดไหม ไม่โดเยอะอีกแล้วของอะ
เยอะ
ใหญ่ไหม
น่ะดู โลได้มั้ย
ฮะ
เมื่อกี้ยิงไม่ทันตัวมันลงไวลงสักก่อน ย้ายหมายกันดีกว่าครับลองไปดูที่อื่นกันครับ ไปแหม
เลาะทางนี้ไปเนี่ย
โอเคย้ายหมายกันดีกว่าครับ ดูทางครับไม่มีนะ เลาะแลกกันไปเรื่อยครับ มากับกลุ่มตกปลาฮะ มีการล้างตีนนะฮะ ดูทางเลยครับสุดๆอะ มีผม แหวกแนวอยู่คนเดียวครับ ยิงปลา <laughs>
ต้นมันอยู่ริมเนี่ย มึงมาจับคันเบ็ดเดี๋ยว มึงปีนต้นมะพร้าวให้หน่อยดิเอา จะเอายังไงวะมึงมาช่วยหน่อยดิ หลง เอาให้หน่อยดินะ มึงก็เดินไปต้นมะพร้าวหน่อยให้หน่อยดิ
ใครจะไปเอาได้นะมึงบ้าไง ที่หายตีอย่างเงี้ย มึงก็เอาให้ไม่ได้อะ มึงเดินไปตีโล่งๆตีผักให้ไม่ดีกว่า
ฝั่งเนี้ย ไปเอาออก
เอาไม่ออกก็เอาไม่ได้ด้วย นอกจากมึงจะเดินมาเนี่ย เว้ยตกป่าก็ไม่พ้นกู หายจะไปเอาไหนวะนะ
<laughs> อยู่ตรงปลายเลยนะ
ไหนมึงลองกระดกดิ หาย โอ้เอาไม่ได้อะ
โน้มลงมา
หลุดจ้า เดินมึงหย่อนสายลงมางี้เนี่ยมึงเดินลงมานี่เดินมาที่นี่ เดินมาดิหมุนเดินมางี้เนี่ย
แล้วเนี่ย เดินมาไงเงี้ย
เนี่ยเดินมานี่เนี่ย เดินมา หมุนให้ตึง ลงมาหน่อยไม่ได้ไง
ไม่ได้ที่มันลงไม่ได้ฮะ
น่ะดึงมาได้ไหม ไม่เอายังไงวะ น้าเบ็ดไป กล่องสายให้หน่อยเด้อ น่าเบื่อไว้ต่องเนี่ย อู้ตีแม่งติดยอดมะพร้าว กล่องสาย
เอา เหี้ย
หายไปเลย
ติดแล้วอันเนี้ย
รอบยุ
อุ้ย
วิ่ง
อุ้ยมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยโอ้โห
ได้ไหม
ก็ดูตัวสิ
ว่านะ ฮะ
โอ้ยโอ้โห
อะไรบ้านท่าน
ดูสิ
เด่น
โอ้โห แม่เจ้าโว้ย
ต้นตัวใหญ่ไหม ไหนตัว
โอ้ยยังจะสนใจเขาอีกนะมึง
โอ้โห มันคืออะไรครับเนี่ยพี่นะนะ
ลองยันสายที่เอา
โอ้โห มาอย่างไงผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ดูดิครับ
2 โลตัวนี้ หย่อนมาหย่อนสายมา
ไม่ต้องกลัวแล้ววันนี้
หย่อนอีก
เดี๋ยวจะหมดโม่แล้ว
ดูดิครับ ต้องมีสองแล้วครับ อีตัวเนี้ย โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ
จับมันนี่นะ แล้วจับสาย บาดมือ เอา หมุนเลย แล้วก็ตีติดอีกนะเนี่ยเอาให้แล้วนะ
หลงมาเสียบมาดิ
หมดแล้ว
อุ้ย ให้ตายฮัลโหลบิน
ไปดังนะเขาเห็นแล้วแก เขาบอกปลาเลี้ยงอีก
ลุ้นกันต่อครับพี่บีนาน่าครับ วันนี้กล้องติดหมวกมันหักครับผม เลยต้องใช้เป็นขาตั้งแทนนะ โอเค วันนี้จัดแต่แบบสวยๆให้พี่นานาชมกันทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ไซส์สวยๆเลยครับปลานิลนะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันอีกทีครับ ไป ยิงปลาเฉยๆเนี่ย ไปครับพี่ๆนะ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับ ไปหมายข้างหน้าต่อ ตอนนี้ก็ มันเริ่มครึ้มๆอึมครึมแล้ว ไม่คิดไม่ฝันมือนะร่องน้อยๆจะมี โผล่มาให้เห็นเนี้ย ร่องปลานิลครับ แต่ก็ อยู่ข้างบ่อเขาแต่ เจ้าของเขาไม่ว่าเพราะว่า เราไม่ได้ยิงในบ่อเขาครับ นี่จะเป็นบ่อคลองธรรมชาตินะ โอเคฮะเดี๋ยวไป หมายหน้ากันต่อครับไปกันเลยครับ หมุนติ้วเลยพี่ หมุนติ้วเลยพี่ โอ้ยแพ็คคู่
ไปแข็งตัวเลย เดี๋ยววะ
สองแล้วพี่ แพ็คคู่อะ
เดี๋ยวตัว เดี๋ยว ไหนคู่
โอ้ย
ไหนคู่
โอ้ยแพ็คคู่ครับพี่พีนานะครับแพ็คคู่
คู่
หมาหัวโตนะ ผมไปเลย
สวัสดีครับพี่นะนี่ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะไม่รู้ผมจะ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนจะตกแล้วครับ อากาศ มันลืมมืดจะตื่นแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ช้ากว่านี้ผมว่าฝนตกใส่หัวผมแน่ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปปลาที่บ้านกันดีกว่าครับว่า วันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆนาครับตอนนี้ผมมาได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุ่มฉ่ำกันไปทุกคนเลยครับ มาดูผลงานของผมครับวันนี้ผมได้4แต้มครับนี่ชะโดครับไซส์ก็ประมาณ เป็นโลได้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับปลานิลโอ้โห ผมก็เพิ่งเนี่ยดูเลยครับ ตัวนี้ต้องมี2แน่นอนนะครับ ดูดิครับใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยครับผม งงเหมือนกันนะนี่อันนี้ปลานิลอีก2ตัวครับ ผลงานวันนี้ผมก็ได้4ตัวครับฝากไว้ด้วยครับธนกรคนชอบยิงปลาครับผมกับปืน มือสอดมินิครับที่ผมดัดแปลงขึ้นมาเองครับดูเลยครับ ลูกดอกก็ของน้าไพบูลย์ทองกระสันอีกเหมือนเดิมครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ถูกใจก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นี่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม